ไม่มีเสียงครูเลยอ่ะ สองหนึ่งเป็นสองนะคะสองแปดสิบหกเนาะสองแปดสิบหก แล้วก็สองหนึ่งเป็นสอง ตัดตัวเดียวขออภัยค่ะตัดตัวเดียวนะเพราะฉะนั้นสองหนึ่งเป็นสอง สองแปดสิบหกก็ได้แปดคูณสิบหก แล้วค่อยคูณกับสิบสองอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่าแล้วคูณเลข สิบหกคูณแปด แปดหกสี่สิบแปดใส่แปดทดสี่ แปดหนึ่งเป็นแปดตัวทดสี่เป็นสิบสองนะคะเป็นร้อยยี่สิบแปดแล้วค่อยคูณกับสิบสองอีกรอบหนึ่ง ร้อยยี่สิบแปดคูณสิบสอง แปดสองสิบหก สองสองเป็นสี่ตัวทดหนึ่งเป็นห้า สองหนึ่งเป็นสองถ้าครูทดผิดบอกด้วยนะหนึ่งคูณอะไรได้ตัวนั้นเพราะฉันเขียนไล่มาเลยแปดสองหนึ่ง บวกเลขลงมาหกสามทดหนึ่ง อันนี้ได้ห้าได้หนึ่งนะคะก็เป็นหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบหกเนาะ หน่วยก็เป็นรบสม ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ น่าจะได้เปิดเทอมอาทิตย์หน้านะนักเรียนเตรียมตัวนะคะเตรียมตัวเปิดเทอมไม่ใช่เปิดเทอมหรอกเปิดเรียนนะคะ เปิดเรียนที่โรงเรียน ดีขึ้นไหมคะรู้สึกดีขึ้นไหม <laughs> รู้สึกดีขึ้น ลืมเพื่อนหรือยัง ลืมหน้าครูหรือยังข้อหก อ่าข้อหกเราจะทำถึงข้อแปดนะคะ อันนี้สิบสอง สิบนะคะ เจ็ด ห้า สี่ หนูมองให้เป็นปริซึมสองอันนะคะปริซึมสองอันเราจะเอาพื้นที่หน้าตัดนี้มารวมกันหมดเลยเนาะ เป็นตรงนี้นะคะ นี่ ตรงนี้ที่ครูติ๊กถูกเป็นพื้นที่หน้าตัดนะคะก็จะเป็นว่าปริมาตร เท่ากับ พื้นที่หน้าตัดหรือพื้นที่ฐานนี่แหละ คูณสูงนะคะพื้นที่ฐานของเรามาหาทีละส่วนก่อนนะคะ สามเอ่อตรงสี่เหลี่ยมสิบสองคูณสิบเป็นเท่าไหร่คะสิบสองคูณสิบ สิบสองคูณสิบก็เป็น ร้อยสิบอ่าร้อยสิบเนาะเหลือทีนี้ สามเหลี่ยมตรงนี้ค่ะ สูงสี่ฐานห้าเพราะฉะนั้นก็จะเป็น หนึ่งส่วนสองคูณสี่คูณห้าเนาะได้เท่าไหร่เอ่ยสองหนึ่งสอง สองสองสี่ สองห้าเป็นเท่าไหร่คะ
สิบ
สองห้าเป็นสิบแสดงว่าพื้นที่ตรงนี้ก็คือสิบนะคะพื้นที่ฐานรวมหมดเลยก็จะเป็นหนึ่งร้อยสามสิบเนาะเพราะว่าเอาหนึ่งร้อยยี่สิบบวกกับสิบก็เป็นหนึ่งร้อยสามสิบคูณความสูงตรงนี้ ขออภัยครูทำผิด <laughs> ไม่ใช่หนึ่งร้อยสามสิบ สูงตรงนี้เท่าไหร่เออสูงตรงนี้นี่ เจ็ดคูณว่าสิบ สิบมันคือตรงนี้เนาะความยาวฐานตรงนี้นะคะ ขออภัยเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ใช่ร้อยไม่ใช่หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ ก็จะเป็นสิบสอง เจ็ดเป็นแปดสิบสี่เนาะอ่า ได้แปดสิบสี่รวมกับสิบเป็นเท่าไหร่คะแปดสิบสี่รวมสิบ ได้ เก้าสิบสี่เนาะ โอเคแล้วก็คูณกับสูงก็คือสิบตรงนี้นะคะสูงคือความยาวของปริซึม เก้าสี่คูณสิบได้เก้าร้อยสี่สิบนะคะ ก็ได้และปริมาตรข้อนี้ง่ายมากนะ โอเค ต่อไปข้อเจ็ด นี้ครูจะพาดู ชุบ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  มีบางพื้นที่นะคะเปิดแล้วโรงเรียนบางโรงเรียน ขออนุญาตเปิดพิเศษ
ขออนุญาตไป
ขออนุญาตอะไรนะคะ เสียงน้องเกตเหรอคะ อืมน้องเกตเข้ามาเรียน เชิญค่ะอนุญาตค่ะต่อไปเจ็ดกับแปด ข้อเจ็ด วาดรูปก่อนนะคะ ชื่อ ข้อนี้อาจจะวาดยากนิดนึงเนาะ นักเรียนต้องมีมิติสัมพันธ์เยอะๆเดี๋ยวครู จับนักเรียนวาดเลยนะคะ นักเรียนวาดได้เหมือนครูไหม <laughs> อืม แห้งตกแห้ง ขีดลงมาอย่างนี้เนาะประมาณนี้อ่าโอเค ได้แล้วนะคะอันนี้ หกจุดห้า นะคะอันนี้ก็ หกจุดห้า อันนี้สี่ตรงนี้สิบห้าทั้งหมดนี้นะคะอันนี้สี่ ตรงนี้สาม อ่ะนักเรียนค่อยๆบอกคุณครูนะคะถ้าตรงนี้สี่ตรงนี้สี่ แสดงว่า ตรงนี้ที่มันซ่อนอยู่ข้างหลังตรงนี้มันจะเท่าไหร่คะตรงนี้นี่ สี่บวกสี่เป็นเท่าไหร่เอ่ย สี่บวกสี่เป็นแปดจริงไหมแต่ความยาวทั้งหมดมันคือสิบห้าเพราะฉะนั้นแล้วสิบห้าลบออกแปดความยาวตรงนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่คะ เป็นเจ็ดเนาะ ตรงนี้เป็นเจ็ดโอเค
เจ็ด
ทีนี้ปริซึมรูปนี้มันจะเป็นปริซึมที่มีหน้าตัดตรงนี้ค่ะ หน้าตัดตรงนี้จื๊บเนาะ หน้าตัดที่เป็นรูปคล้ายๆโทรศัพท์ โทรศัพท์บ้านนะคะ มีที่หูฟังกับตรงท้ายพูดอย่างนี้นะ อันนี้เป็นรูปตัวนี้ วิธีการหานักเรียนก็หาพื้นที่ทั้งหมดก่อน หาพื้นที่ทั้งหมด ลบออกด้วยพื้นที่ช่องว่างโหว่ๆตรงนี้นะคะ ก็จะเอาเป็น สิบห้าคูณหกจุดห้า นะคะ สิบห้า ขอไป สิบห้าคูณหกจุดห้า ห้า ห้า ยี่สิบห้า ใส่ห้าทดสองนะคะ คูณคูณเลขให้ก่อน ห้า หนึ่งเป็นห้า บวกสองเป็นเท่าไหร่คะ
เจ็ด
เจ็ดนะคะ หก ห้า สามสิบ ใส่ศูนย์ทดสาม หก หนึ่งเป็นหก ตัวทดสามก็เป็น เก้านะคะ บวกเลขลงมาเป็นห้า เป็นเจ็ด เป็นเก้า ทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็จะเป็น เก้าสิบเจ็ดจุดห้า นะคะ ทีนี้มาหาพื้นที่เล็ก พื้นที่เล็กตรงนี้ เราได้มาแล้วแหละ เราได้มาจากการที่เรารู้ว่าด้านหนึ่งยาวสามนะ อีกด้านหนึ่งที่เราหาตรงนี้คือเจ็ด เจ็ดสามเท่าไหร่เอ่ย เจ็ดสามเท่าไหร่คะ เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดจริงไหม เพราะฉะนั้นแล้วก็จะเป็นพื้นที่ใหญ่พื้นลบพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะเป็นว่าปริมาตรเกิดจากพื้นที่ฐาน คูณสูงนะคะ พื้นที่ฐานของเราได้มาแล้วก็คือ เก้าสิบเจ็ดจุดห้า ลบออกด้วยเมื่อกี้ เจ็ดสาม ยี่สิบเอ็ด นะคะ ลบออก ยี่สิบเอ็ด เก้าสิบเจ็ดจุดห้า ลบเอ็ด คูณสูง สูงของเราก็คือ หกจุดห้า ตรงนี้นะคะ คูณ หกจุดห้า เก้าสิบเจ็ดจุดห้า ลบ ยี่สิบเอ็ด เก้าสิบเจ็ดจุดห้า ลบ ยี่สิบเอ็ด ก็จะได้เป็น เอ่อ เจ็ดสิบ เท่าไหร่คะ เก้าลบสองเหลือเจ็ด เจ็ดลบหนึ่งเหลือหกนะคะ เจ็ดสิบหกจุด ห้า เนาะ เจ็ดสิบหกจุดห้า คูณ หกจุดห้า นะคะ นี่ความยากอยู่ที่การคูณเนี่ยนะนักเรียน การคูณเลข คูณเลขนะคะ เจ็ดสิบหกจุดห้า ความจริงครูกดเครื่องคิดเลขแล้วนะนี่ คูณ หกจุดห้า ห้า ห้า ยี่สิบห้า นะคะ ใส่สอง ใส่ ใส่ห้าทดสอง หก ห้า สามสิบ เป็นสามสองนะคะ เจ็ด ห้า สามห้า บวกสาม สามแปด หก ห้า สามสิบ ทดสาม ใส่ศูนย์ หก หก สามหก สามหก บวกสาม สามหก บวกสาม ได้เท่าไหร่คะ สามเก้า เนาะ เจ็ด หก สี่ สอง สี่ สอง บวกสาม เป็นสี่สิบห้า รวมกันลงมาเป็นห้า เป็นสอง เก้า บวกแปด เป็นเจ็ด ทด หนึ่ง อืมโรงเรียนอืมอันนี้วิทยาลัยการอาชีพนะคะพลานวิทย์ยังใช้การสอนแบบออนไลน์ต่อนะคะ นาสนามนาวาเกษมค่ะ นาแวงวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมนู่น บุ่งเจริญเดี๋ยวดูก่อน บุ่งเจริญ บุ่งเจริญยังสอน onsite on hand อยู่นะคะวันนี้ อาทิตย์นี้นะอาทิตย์หน้าก็ไม่แน่เหมือนกันนักเรียน เขาจะพากันเริ่มอยากเปิดแล้ว อันนี้ โรงเรียน โรงเรียนหนองนกทา on hand อยู่นะคะ ไซย้อย อืม อันนี้ก็ on hand อยู่ อ่ะขออภัยมาบวกเลขต่อยังไม่มีโรงเรียนไหนเปิดนะคะแต่ว่าวันนี้น่าจะได้ความนะคะการเปิด ห้าบวกสามบวกหนึ่งเป็นเก้านะคะแล้วก็สี่ไม่มีตัวทดเนาะทศนิยมรวมสองตำแหน่งเพราะฉะนั้นก็จะเป็นคำตอบนะคะ ก็จะเท่ากับ สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดสองห้า ลบสมนะคะโอเค ต่อไปข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายข้อแปดนะคะของวันนี้นะคะ ปี๊บน้ำมันพืชทรงสี่เหลี่ยมโอ้ไม่ใช่ขอโทษทีไม่ใช่ครูมัวอ่านโจทย์อยู่นะเมื่อกี้นี้ อันนี้ลูก หกเหลี่ยมด้านเท่ามีความยาวทุกด้านเป็นแปดหมดเลยนะคะ อ่าที่เราหาแล้วก็ปริมาตรเราจะหาจากพื้นที่ฐานเนาะปกติเลยนะคะ ปริมาตร เท่ากับ พื้นที่ฐาน คูณสูงนะคะพื้นที่ฐานตรงนี้ก็คือสูตรว่าสามรูทสาม นักเรียนมองเห็นอะไรไหมคะ โอ้ my god โอ้ my god อ่ะ มันยังมองเห็นอยู่ไหม เห็นอยู่นะคะ สามรูทสามเนาะส่วนสองนะคะ คูณด้านกำลังสอง อ่ะ สามรูทสามนะคะ ก็ใส่มาพื้นฐานสามรูทสามส่วนสองคูณด้านด้านคือแปด กำลังสองนะคะ ด้านตรงนี้คือแปดนะคะตรงนี้ก็แปด แปดหมดเลยเนาะ แล้วก็คูณกับสูงอีกอันนึงสูงก็คือแปดเหมือนกันนะคะ นี่ความสูงตรงนี้ แล้วก็ทำการคูณ ตัดทอนก็ได้นะคะสองหนึ่งสอง สอง อันนี้มันจะเป็นแปดมันคือแปด แปดกำลังสองคือแปดคูณแปดใช่ไหมคะ ตัดทอนก็ตัดตัวหนึ่งนักเรียนสองหนึ่งสอง สองสี่เป็นแปด เพราะฉะนั้นก็จะเหลือเป็นสามรูทสามคูณแปดคูณสี่คูณแปดนะคะ เราตัวเลขมาคูณกัน square root ให้อยู่เหมือนเดิม root สาม root สามไว้นะคะ แปดตัวนี้ นะคะแปด แปด หกสิบสี่ก็จะเป็น สาม สี่ สิบสอง สิบสองคูณหกสิบสี่ ก็คูณเลขสิบสองคูณหกสิบสี่ไป อ่ะตั้ง หกสิบสี่คูณสิบสอง อ่า สี่สองเป็นแปด หกสองสิบสอง หนึ่งสี่เป็นสี่ หนึ่งหกเป็นหก รวมเลขออกมาก็จะได้เป็น เจ็ดหกแปดรูทสามนะคะ เจ็ดร้อยหกสิบแปดรูทสาม เนาะ ก็ครั้งต่อไปก็จะพูดถึงโจทย์ปัญหานะคะ เราก็จะทำโจทย์ปัญหาสักประมาณ ทุกข้อเลยเนาะอืม เราเรียนด้วยกันอีกทีวันไหนคะ พรุ่งนี้เนาะ พรุ่งนี้คาบแรกนะคะ โอเค เพื่อนที่ เพื่อนที่เข้ามาใหม่นะ น้องเต้ก็เข้ามานะวันนี้นะ ชนัญญา ก็ถ้าเปิดเรียน on hand เอ่อ onsite หรือว่า เปิดเรียนที่โรงเรียนเราก็จะ ตามงานกันนะคะ เรายังอยู่กันบทที่สามอยู่เลยนักเรียน จะหมดเทอมแล้วความจริงมันควรจะขึ้นบทที่สี่เนาะ ขึ้นบทที่สี่เพราะว่า เทอมสองมันก็จะมีกิจกรรมเยอะนะคะ อืม กลัวสอนไม่ทัน ครูจะสอนไม่ทันเนาะ แต่ว่านักเรียนก็พยายาม มันเป็นเนื้อหาพื้นฐานนะคะ มสามก็พยายามศึกษาด้วยตนเองด้วยเนาะ เก่งเทคโนโลยีและเด็กน้อยนี่ อืม ตั้งใจสู้ๆนะคะ โอเค งั้นวันนี้พอแค่นี้นะคะ มีใครไม่ทันตรงไหนไหมอ่ะ อ่าโอเค พอแค่นี้นะคะ ออกได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับ